สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถที่เต็นท์นะครับในส่วนมีคันไหนบ้างครับ มาสด้าสอง มาสด้าสอง ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวสี่ประตู มาสด้าสอง สีแดง ปี สองพันสิบสาม ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ให้ผ่อนให้จัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าเงินสดมาคุยกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสอง นะครับ สิบสองหรือสิบสาม ปี สองพันสิบสาม ครับ แล้วก็คัมรี่นะครับ คัมรี่คันนี้ คัมรี่สีขาวครับ คัมรี่สีขาว ขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คัมรี่สีขาว สองจุดศูนย์ จี ครับ แล้วก็ เอช อาร์ วี ครับ เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ให้จัดไฟแนนซ์ เอช อาร์ วี สีขาวครับ แล้วก็ยาริสนะครับ ยาริส เอ ที ปี สองพัน ไม่ใช่ เอ ที ครับตัวนี้ มันเป็น ห้า ประตูครับ แฮชแบ็ก ปี สองพันสิบแปด เขียวมะนาวครับ เขียวมะนาว ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไททัน ไททันตอนครึ่งนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีเทา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไททัน ไททัน แล้วก็คันนี้ Isuzu D-Max D-Max Spec Cab ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ให้จัดไฟแนนซ์ครับ คันนี้ อ่า D-Max Spec Cab เหมือนกันครับ All New หนึ่งจุดเก้า ครับ โฉม โฉมตัว ตัวเลข แต่ Minor Change นะครับ เป็นตัว L L หรือ X Series X Series ครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันสิบ อ่า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็คันนี้ครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนครึ่ง Spec Cab S ครับ นี่มีจบกระจกวัยรุ่นมาด้วยนะครับ มีกระจกวัยรุ่นมาด้วย คันนี้ขายที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มีชุดแต่งอะไรมาให้ด้วยครับ คันนี้ล้อแม็กพร้อม ส่วนคันนี้ คันนี้ รีโว รีโว ปี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนเดียว ตอนเดียวขายที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ไททันตอน ตอนเดียวนะครับ ไททันตอนเดียว ปี สองพันสิบเก้า ขายที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับ อ่า เดี๋ยววนดูอีกรอบนะครับ ให้ดูรถครับ อยากได้คันไหนเลือกได้นะครับ ไททันปี สองพันสิบเก้า รีโวหัวเดียว ปี สองพันสิบเก้า ครับ D-Max ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ D-Max ปี สองพันยี่สิบสอง D-Max Spec Cab X Series คันนี้ Spec Cab S นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้สเปคแคป S ปีสองพัน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้ไททันตอนครึ่ง ปีสองพันสิบเก้าครับ แล้วก็คันนี้ยาริสแฮชแบ็กนะครับ สีเขียวมะนาว ปีสองพันสิบแปดครับ แล้วก็ เอช อาร์ วี ปีสองพันสิบเจ็ดครับ คัมรี่ สองจุดศูนย์ จี ปีสองพันสิบเอ็ด เหมือนกันครับ แล้วก็มาสด้าแดง ปี สองพันสิบสาม ครับ มีอีกหลาย ๆ คันนะครับ ถ้าสนใจคันไหนทักมาได้นะครับ ในแชทเลยครับ